ให้เบิ่งบัดนี้
สิฟังนิกไอ้แม่บอก แม่อยากให้นิกแต่โดน
<laughs>
สิได้ดังนำกันลูกเอ้ย
ครับผม
งามว่าสันแม่นบ่
ครับ
แม่เชียร์นิกเด้แม่เชียร์แม่ฮักคือหยัง
ครับผม
เออแม่พูดเออรับแม่เป็นหมู่แม่ขอว่าสันคือบ่รับ
อันใด อ๋อเดี๋ยวอัน
นี่คืองามแท้นี่บ่
ใส่เครื่องนี้ไลฟ์อยู่
บ่เดี๋ยว วันนี้นี่งามงามแม่ลงเลยเด้อ
ครับผม
แม่ก็สวยแม่ชอบจัง
บ่ทันได้ทาแป้งทาหยังอยู่
เดี๋ยว
สวัสดีครับ หวัดดีพี่น้องครับผม
อ๋ออะไรอยู่ที่ไหน
ไลฟ์อยู่ครับ นี่แม่ต้อยมา แม่ต้อยแม่ตีบมาแล้วเด้อนะครับ เดินทางไกลมาจาก200กว่าโลพุ่นล่ะ
เออรักลูกไงรักลูกถึงมา
ครับ วันนี้นะครับ พี่น้องแฟนคลับเฮานะครับ แม่ๆเริ่มเดินทางมาถึงแล้วนะครับ เริ่มเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลัง จัดเตรียมสถานที่นะครับ ทีมงานแฟนคลับทีมงาน แม่ๆเฮานะครับ กำลังถ่ายรูปอยู่นะครับ ถ่ายรูป ให้อาหารปลา ให้อาหารปลา ครับ เปลี่ยนชุดเหรอครับ เปลี่ยนเป็นหัวใจสีเขียวแล้วนะครับ นี่พรีเซนเตอร์เสื้อของเรานะครับผม <laughs> ครับน้องๆ ครับผม ฝนตก มีอาหารปลาอยู่นะ อาหารปลาอยู่ไหน เดี๋ยวเอาอาหารปลาให้น้องให้ ตอนนี้ทีมงานเรานะครับกำลัง เริ่มทยอยนะครับ เข้ามาบริเวณงานแล้วนะครับ กำลังทยอยเข้ามาบริเวณงานนะครับ ขอบคุณ food support ครับ ซุ้มแรกครับของบ้านแฟนคลับนะครับ JKP Official JKP Mansion นะครับ 200 ถ้วยนะครับ สนับสนุนเพิ่มอีกนะครับ 100 ถ้วยนะครับผม ขอบคุณเด้อนะครับ ขอบคุณ บ้านแฟนคลับบ้าน JKP Official JKP Mansion นะครับ อันนี้ต่อมานะครับ ต่อมาเป็นส้มตำนะครับ เป็นส้มตำ มีบ้านยังก่อน เขียนป้ายมาติดให้ ไปหาบูธ ส้มตำกำลังตั้งแผงแล้วครับผม ส้มตำ <laughs> ส้มตำไก่ย่างนะครับผม ส้มตำไก่ย่าง อันนี้หมาหน่อย หมาหน่อยก็มาร่วมงานนำ <laughs> อันนี้คณะทีมแพทย์ครับผม สาธารณสุขอำเภอจตุรพักตรพิมานนะครับ แต่มาทำการคัดกรองนะครับ เราทำตามมาตรการทุกอย่างนะครับ ในการก่อนที่จะเข้าร่วมงานนะครับ ทุกคนปลอดภัยนะครับ ให้มีการ ฉีดวัคซีน แล้วก็มีการตรวจคัดกรองในเบื้องต้นคือการตรวจ ATK นะครับผม ทุกคนนะครับทำตามมาตรการนะครับ ก่อนจะเข้าอันนี้มาแล้วนะครับรถน้ำของเราครับผมจากทีมของจักรพันธ์ลำเพลิน FC นะครับนำทีมโดยพี่ก้อย USA พี่เตี๋ยว พี่แจง พี่กันนะครับ มาถึงแล้วนะครับผมขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ก้อย USA ครับ ขอบคุณพี่ก้อย USA นะครับ ไอ้มีสมุดลงรายชื่อบ่ อันนี้ของทีมไหน อ๋อของด้วยกันของทีมจักรพันธ์ลำเพลิน FC ครับผม ไอศครีมครับ แล้วก็มีเมนูน้ำนะครับ มีเมนูน้ำนะครับ ฝนลงเม็ดมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยซอยกันภาวนาครับผม แต่บริเวณโดยรอบเราฟ้าอันเปิดแล้วเด้ฟ้าแจ้งแล้ว แต่ว่ามันเหลือแต่นี่แหละนี่เหลือก้อนเดียวอยู่ข้างหัวเฮานี่ แม่ก้อยหอมแก้มพระเอกเพื่อนนะจ้าดีใจน้ำก้นที่ได้ไปบ้านสวนแม่นครับ ตอนนี้กำลังเริ่มเดินทางมาสถานที่จอดรถเรากว้างขวางครับพี่น้อง มีหม่องจอดรถรองรับได้เป็นร้อยคันพุ่นละนะครับ มีหม่องจอดรถรองรับได้เป็นร้อยคันนะครับ สองฝั่งเลยฝั่งนี้ก็มีฝั่งนี้ก็มี นะครับลานจอดรถของเราเข้ามาปุ๊บต้องเจอทีมสาธารณสุขก่อนคัดกรองก่อนนะครับ เข้ามาเจอทีมสาธารณสุขคัดกรองในเบื้องต้นก่อน นะครับขอบคุณเด้อขอบคุณทีมงาน Food Support ขอบคุณ พี่นิธนิดาด้วยนะครับ สนับสนุนหมูหันให้ทีมงานศิลปิน ให้ทีมงานเบื้องหลังนะครับ ขอขอบคุณครับ อันนี้เป็นยิงปืนนะครับ เป็นซุ้มยิงปืนกับปาโป่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ฝนเริ่มมาเรายังจัดไม่ได้นะครับ ให้กำลังใจฮานไลโซดครับ ผมขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ส้มตำหนักของบ้านอะไรนะ
มันมีส้มตำของเติมฝันนะครับ แล้วก็มีของพี่เมลี
ส้มตำของบ้านเติมฝันครับผม
พี่เมลีนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณบ้านเติมฝันเด้อนะครับ สนับสนุน food support เป็นเมนูที่จักรพันธ์ลำเพลินชอบนะครับ ส้มตำไก่ย่างนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่เมลีด้วยนะครับ
พี่เมลีนะครับ พี่ปิมแล้วก็
ขอบคุณพี่เมลี ขอบคุณพี่ปิมครับ
พี่คนึงนิดครับ
ขอบคุณพี่คนึงนิดนะครับผม เป็นเมนูอันส้มตำไก่ย่างนะครับ
แล้วก็ทีมงานบ้าน
ขอบคุณทีมงานบ้านเติมฝันนะครับ ขอบคุณทีมงานบ้านแฟนคลับ JKP Official JKP Mansion นะครับ ขอบคุณทีมงานจักรพันธ์ลำเพลิน FC นะครับผม ขอบคุณทุกบ้านครับที่บ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามเด้อนะครับ สั่งเซเว่นไปลงได้บ่น้อว่าซั่นพี่ปิมพี่ปิม <laughs> สั่งเซเว่นมาเลยบ่ พี่ปิมจะสั่งเซเว่นมาลงเลยนะครับ ตอนนี้ทีมงานเรากำลังพัก กินอาหารนะครับ ทีมงานแม่ๆนะครับ เดินทางมาจากต่างจังหวัดเดินทางมาจากไกลนะครับ ก็ขอขอบคุณเด้อขอบคุณแม่ๆทุกคนนะครับ ที่สละเวลามา ร่วม Happy Birthday จักรพันธ์ลำเพลินนะครับณบ้านสวนซานเล้าบันเทิงศิลป์ของเรานะครับ แต่ว่าฝนลงเม็ดมาอีกแล้วนะครับฝนลงเม็ดมาอีกแล้ว แอดมินอยู่ไหนเนาะแอดมินปักลิงก์ให้หน่อยครับแอดมินปักหมุดลิงก์ให้หน่อยนะครับเพื่อพี่น้องผู้ที่เพิ่นยังบ่รู้เนาะว่ามื้อแลงนี้ทางบ้านซานเล้าสิมีงานเด้อนะครับสิมีงาน ร่วมอวยพร Happy Birthday นะครับ อยากไปป่าโป่งเด้บูธยิงลองดูดิ
โอ้ยให้เพิ่นอันนี้แล้วก่อนเดี๋ยวให้เพิ่นนี่แล้วก่อน
มา ยิงบ่เป็นดอกเบิ่งแล้ว ยิงไม่เป็นก็บอกว่ายิงไม่เป็น
ใจพี่น้องพี่น้อง พี่น้องจักคนนี่
500กว่า
เอาพี่น้องฟ้าวเด้อนะครับฟ้าว ฟ้าวเอาปักหมุดเนี่ย
บอกแอดมินอยู่นี่ บอกแอดมินทุน
ไปไงฝา
แซ่บบ่แม่แซ่บบ่
แซ่บมากก๋วยเตี๋ยวอะไรอร่อยก๋วยเตี๋ยวบ้านอ้น
แม่ต้อยนะครับผม
สวยงามทุกอย่างเลยนะบ้านอ้น
แม่ต้อยแม่ตีบมาฮอดแล้วนะครับนี่แหละพี่น้องตัวจริงเสียงจริงครับผม <laughs> ผู้งามบ่ครับผู้งามบ่ <laughs> เพิ่นหลงทางเด้
หล่อมาก
หลงทางกันไปได้ก่อนแม่
หลงทาง หลง
ไปบ้านอ้นแล้วแม่นบ่แม่นไปบ้านอ้นในเมืองพุ่นบ่ บ้านอ้นดงล้านพุ่น
แม่ไปแม่ว่าสิไปพุ่นเด้ บ้านอ้นที่บ้านบรรยากาศดีมากที่บ้านอ้นมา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 ซื้อบัตร
มาเด้อนะครับใครยังไม่เข้ากลุ่มครับใครยังไม่เข้ากลุ่มซื้อบัตรจองตั๋วให้กำลังใจทีมงานเด้อ ปักหมุดให้แล้วครับผมปักหมุดแล้วครับ
ลูกเราน่ารักทั้งสองเลยอ่ะ
ปักหมุดให้แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับ
ผู้จัดการก็ล้อหรอ จะหอมแก้มสองล่างอยู่
<laughs>
หอมแก้มผู้จัดการเพื่อเด้อ
ตอนนี้กำลังนะครับกำลังเซตระบบนะครับทีมเครื่องเสียงทีมจออันเอเย่นพี่เอเย่นอยู่ไสเนาะประชาสัมพันธ์ไปหาทีมไล่เอเย่นเด้อบ่แม่นลืมงานน้องล่ะบ่คือยังบ่เห็นสอดอยู่ผู้ใดอันไปสะกิดเพิ่นให้แน่พี่น้อง คือยังบ่เห็นสอดมาเนาะทีมงานเอเย่น อันนี้เป็น VDR นะครับเป็น VDR ที่เราจะใช้ ฉายแสดงให้ดูกันพร้อมกันนะครับยังบ่ให้เบิ่งดอกเอาไว้เบิ่งพร้อมกันเนาะเอาไว้เบิ่งพร้อมกันยามมื้อแลงนะครับ อาจจะเป็นมีความในใจจังใด จุดกำเนิดเป็นมาจังใดนะครับเดี๋ยวพี่น้องจะได้รับชมพร้อมกันนะครับใน stream live ผ่านหน้าจอออนไลน์เย็นนี้นะครับ แม่ต้อยกินหลายเด้อจ้าสันพี่นิว่า ฝนอย่าตกตกมาแล้วครับตกมาอีกแล้ว แต่ผมว่ามันไม่น่าจะตกนานหรอกก็ตกแค่นี้ เพราะว่าทางรอบเฮาก็ ฟ้าแจ้งอยู่นะครับ ฮะ อยู่ในบ้าน เดี๋ยวไปเอามาให้ สั่งอะไรมาลงได้ไหมคะได้ครับพี่ปิมยินดีครับผม ยินดีครับยินดีอย่างยิ่งครับผม เดี๋ยวอัน ไฟเช็ค อะไรอะ ไปเขียนป้ายให้อันนี่นะ กระดาษสีขาวเราไม่มีเหรอ กระดาษสีขาวห้องมา สุขสันต์วันเกิดค่ะ เห็นว่ากำลังขับรถอยู่พี่นิกว่าซั่นแม่นอันทีมงานเอเย่นยังบ่สอดเลยเด้อประชาสัมพันธ์ไปหาทีมงานเอเย่นแซกโซโฟน ส้มตำขายดีมากครับส้มตำกำลังขายดีนะครับ ขอบคุณส้มตำจากบ้านเติมฝันนะครับพี่เมลีพี่คนึงนิดนะครับพี่ ปิมนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับผม ขอบคุณ อะไรครับมันระวังกันไว้ในได้มันน้ำฝนเอาเข้าไว้ในนะ อันนี้ทีมงานนะครับกำลังทำตามมาตรการนะครับ ทำตามอันนี้พี่เตี๋ยว <laughs> เอาคือแลนหนีกล้อง <laughs> พี่เตี๋ยวทีมงานจักรพันธ์ลำเพลิน FC นะครับ มาดูแลโดยเฉพาะเลยนะครับผมขอบคุณ พี่เตี๋ยวเด้อที่เดินทางมาหาน้องหานุ่งนะครับ ฮะ บ่ตัด บ่คันตัดมันก็นั่นดับตัว เอาเขาต่อออกไปนอกพุ่นติ ไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับพี่น้องไปร่วมกันนะครับกดหัวใจสีเขียวให้มันเต็มหน้าไลฟ์เฮาเลยนะครับคืนนี้นะครับคอนเสิร์ต stream live นะครับครอบครัวหัวใจสีเขียว meeting แฟนคลับครั้งแรกของจักรพันธ์ลำเพลินนะครับมา meeting กับ meeting ช่วงอันโควิดเนาะพี่น้องเนาะเสียดายนะครับพี่น้องหลายคนอยากสิมาแต่ว่าด้วยสถานการณ์ด้วยการเดินทางในช่วงนี้นะครับอาจจะยาก ก็บ่สามารถมาได้ก็ให้กำลังใจผ่านหน้าจอออนไลน์ได้นะครับผม ผ่านหน้าจอออนไลน์ได้นะครับคืนนี้ครับมาลุ้นกันครับศิลปินนะครับที่จะมาร่วมเซอร์ไพรส์ในวันเกิดของจักรพันธ์ลำเพลินนะครับ มาลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อสิมีไผแน่นะครับ น้องอวบมายัง น้องอวบไม่สบายครับมาไม่ได้เด้อน้องอวบบ่สบายครับผมน้องอวบเพิ่นบ่สบายเพิ่นพักผ่อนนะครับ น้องบ่ได้มานะครับ น้องบิวกำลังเดินทางพี่เมวิกาอาโน่กำลังเดินทางมานะครับ นอน ฝนตกพี่น้องเป็นตาง่วงนอนซื้อแล้วครับ10 บาทขอบคุณครับขอบคุณ10 บาทครับผมผู้ใดซื้อแล้วรายงานตัวมาแน่พี่น้องผู้ใดซื้อแล้วผู้ใดซื้อบัตรแล้วรายงานตัวมาแน่600กว่าคนนี่ซื้อบัตรทุกคนไปนอบัตร27 บาทเด้อครับบ่แพงเด้อนะครับถือว่าซื้อมาให้กำลังใจพระเอกบูธถือว่าซื้อมาอวยพรวันเกิดนะครับให้กับพระเอกบูธแล้วก็หนึ่งในนั้นนะครับคือพี่น้องจะได้ร่วมนะครับร่วมกันถือว่าผูกแขนทางออนไลน์เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นการผูกแขนทางออนไลน์นะครับผู้ใดมาได้ก็สิได้ผูกคอต่อแขนรับขวัญพระเอกบูธส่วนคนที่มาบ่ได้ก็ถือว่าเป็นการผูกแขนกันทางออนไลน์เนาะพี่น้อง ซื้อแล้วจ้า10 บาทพี่เย็นจิตขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณหลายๆครับ ซื้อแล้วจ้า10 บาทพี่กุหลาบขอบคุณครับขอบคุณครับผมซื้อแล้วจ้าซื้อแล้วขอบคุณหลายๆครับขอบคุณพี่น้องที่ซื้อบัตรละเด้อนะครับสำหรับคนที่ยังบ่ทันได้ซื้อบัตรก็คลิกลิงก์ได้เลยนะครับซื้อแล้วค่ะ200ขอบคุณครับขอบคุณแม่วรรณลีครับ ผูกแขนแล้วเด้อขอบคุณครับผมขอบคุณพี่เหมียวหลายๆเด้อนะครับขอบคุณความฮักความแพงนะครับให้รางวัลน้ำใจพระเอกบูธขอบคุณครับผมขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ พระเอกบูธอันเพิ่นเตรียมงานอยู่ครับ พระเอกบูธเตรียมงานอยู่นะครับ อยู่คนละมุมกันผู้หนึ่ง ไลฟ์สดผู้หนึ่ง <laughs> เฮ็ดหน้าที่คนละฝ่ายกันนะครับ ซื้อแล้ว6 บาทขอบคุณครับ
เอาตึงๆเลยได้
อันนี้อะไร มาแล้วนะครับบ้านเติมฝันนะครับ อาราเมนมาแล้วบ่อาราเมนทีมงานแดนเซอร์เฮา ทีมงานแดนเซอร์เรามาหรือยัง ทีมงานแดนเซอร์มาหรือยังเอ่ย ซื้อแล้ว200จ้าขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณหลายๆครับนี้แม่ๆนะครับแม่ที่เดินทางมา บางคนก็อาจมาให้กำลังใจมาซื้อเสื้อแล้วก็กลับนะครับเนื่องจากมีภารกิจ ครับ <laughs> แม่จะกลับก่อนบ่
มาจาก
อืม โอ้ แม่เดินทาง แม่เดินทางมาจากกรุงเทพครับผม เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ
เออ
ไม่ได้มีฟิลเตอร์นั่นน่ะ
อย่าว่า หน้ากะแลตัวไม่มีฟิลเตอร์ น้องอ้วง
ใช่แล้ว
เอออย่าว่า เดี๋ยวไปเบิ่ง
เอาพี่ อันนี้บรรยากาศนะคะทุกคน อย่าลืมซื้อบัตรเข้ากลุ่มนะคะบัตรราคา27 บาทเท่านั้นนะคะ นี่นะคะ ซื้อแล้ว100จ้าขอบคุณค่ะ <laughs> คืองานวัดค่ะ อันนี้ไปสุ่มด้วยค่ะ ใครที่มาก็ถ่ายรูปได้นะคะ แล้วก็เราจะมีเขียนโพสต์อิทนะคะ ความในใจนะคะ ถ้าสิมีโพสต์อิทด้วยพี่น้องด้วยแล้วก็ติด อยู่นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อาจจะเป็นตัวอย่างของโพสต์อิทนะคะ ใครที่มาแล้วก็ มาเขียนได้นะคะ เขียนตรงนี้นะคะ ซีโพสต์อิทให้เขียนนะคะพี่น้องเด้อ ก็จะเป็นรูปนะคะ แต่รูป รับปริญญา รูปตัวหน่อยๆเพิ่งพี่น้องเบิ้งรอบอ รอบอพี่น้อง อันนี้รูปตอนเด็กๆนะคะ เด็กชายบูดนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สมัยยังเรียนจบใหม่ๆ อันนี้ตอนเป็นพระเอก อันนี้ตอนรับปริญญา นี่ค่ะ รับปริญญา ตอนนี้ทีมงานไลฟ์สดมาแล้วนะคะ เอเย่นนะคะ วันนี้นะคะ เป็นทีมงานเอเย่นนะคะ นะคะ อันนี้จะเป็นซุ้มถ่ายรูปแล้วพี่น้องเด้อวันนี้เป็นซุ้มถ่ายรูป อันนี้จะเป็นอัน ของเล่น ตุ๊กตายิงปืน สุ่มตำหุ่งปิ้งไก่จากบ้านเติมฝันนะคะ อันจะเป็นซุ้มน้ำนะคะ Food Support นะคะ by จักรพันธ์ลำเพลิน FC นะคะ ทีมเอดมิน พี่ก้อย USA แล้วก็พี่เตี๋ยว แล้วก็พี่แจง แล้วก็พี่กันนะคะ ทีมงานไลฟ์สดมากเลยพี่น้อง อันนี้ใครมาถึงงานก็ตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็ เฮียดังด้วยพี่น้องเด้อ ATK นะคะ ATK นะคะ ตอนนี้ฝนนั่นลิ้นปล่อยๆนิดๆปล่อยๆนิดนึงนะคะ ตอนนี้ ปล่อยๆบ่แห้งปานใดแล้วนี่ แต่ตอนนี้ฟ้าเปิดแล้วครับตอนนี้ฟ้าเริ่มเปิดแล้วแต่ยังดีอยู่ฟ้าเปิดพี่น้องเอ้อ แต่ว่า เฮาก็ย้านอยู่ อย่าลืมซื้อบัตรนะคะ ราคา100 บาท เอ้ย บัตรราคา27 บาทนะพี่น้องเด้อบ่ผิด บัตรราคา27 บาทนะคะ27นะคะ นี่นะคะ ใครที่มาถึงก็มาถ่ายรูปนะคะ ตรงซุ้มนะคะ อันนี้จะเป็นซุ้มความทรงจำนะพี่น้องเด้อ มาถ่ายรูปได้นะคะ เป็นซุ้มความทรงจำนะคะ นี่นะคะเด้อ หาล้างก็จะเป็นอัน มื้อแลงก็สิมีไลฟ์สดอันหมอลำอภินันท์เนาะค่ะมื้อแลง อยู่ซุ้มวัฒนธรรมเฮา อายุนี่นะคะ ซุ้มวัฒนธรรมเรานะคะ เราจะมีเกมให้กับแฟนคลับเล่นนะคะ ตอนเย็นนะคะ เป็นงานแบบ meeting นะคะ ครอบครัวนะคะ อันนี้บรรยากาศยามแลงนะพี่น้องเด้อ บรรยากาศดีแฮงค่ะ อันแม่ๆเพิ่น เดินทางมาถึงแล้ว นี่เด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศ มีทุกโซนนะคะทุกคน เจซี่มาค่ะ เจซี่มาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แม่แล้วไก่หอดแล้วเจซี่อะ ค่ะ <coughs> เบียร์ ทำอะไรอยู่ เราจะมีขึ้นจอนะคะกำเนิดของซานเราเด้อพี่น้องเด้อ VTR นะคะ ของซานเรานะคะกำเนิดของซานเรานะคะ เริ่มต้นด้วยไสพี่น้องนี่ค่ะ รอดูในไลฟ์สดนะคะ ในไลฟ์สดนะคะ บัตรราคา27 บาทเท่านั้นนะคะทุกคน เด้อ ยุบเป็นเหรอพี่น้อง พี่น้องมาอีปอกพี่น้อง มาอีปอกมันเหงา ปอก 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 ปอกเอ้ย ปอก เอาพี่น้องมันก็เงียบแท้ <laughs> คือบ่น่าเลิกมื้อนี้ ปอกเอ้ย ทีมงานไลฟ์สดมาถึงแล้วนะคะทุกคน
เขาได้ไล่สดประกาศหาทีมงานเอเย่นอยู่
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวหนูมาไลฟ์สดให้ดูอีกรอบนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ปิ่งไก่มี่ค่ะ ปิ่งไก่มี่ค่ะไปไพ่ปิ่งไก่ค่ะ ปิ่งไก่มี่ค่ะ ปิ่งเสร็จแล้วจะมาอุ่นมาอีกรอบนึงมันหอนๆเสร็จๆด้วยพี่น้องเด้อ <laughs> มือนั่งปอกกันเงาเงามือนี้ เด้อพี่น้อง ปิ่งไก่น้อยนี่ละ นี่กำลังดังอัน กำลังดังไฟอีกอุ่นอีกนี่ จะอุ่นอีกนะคะ ปิ่งไก่หน่อยเฮ้ามีปิ่งไก่หน่อยไปเนี่ย นี่ค่ะ เสียนอุ่นอีกรอบนึงพี่น้องมันหอนๆแซ่บๆเอาเดี๋ยวค่ะ เอาแม่
ที่มากหรอ
เอาแม่
แม่อันแม่ที่มาก
มาเลยมากค่ะแม่ นั่งแม่กินที่เขาไป
นี่
นั่งนี่ก็เพิ่งเลยแม่
นั่นนะสามคนก็โซเฟอร์แม่มาลงแม่ ว่าละนี่แม่ซื้อ แต่ว่าแม่ลืมเอามาแก้วบองก็บอกแก้วบอง ซุ่มนี่มันยังเสีย แม่ว่าสิแม่ซื้อจักอันนี้แต่เด้
เดี๋ยวแล้วค่ะมาแม่จะน้อยเหรอคะแม่
อันนี้แมงดาเด้อันนี้แมงดา
ค่ะ
นี่อันไหน อันนี้แก้วปลายางนี่ ใช้เสียซื่อๆอยู่ได้
เสียอยู่คุณแม่ไปถ่ายรูปคุณค่ะแม่ ไม่สุ่มเหมือนความทรงจำค่ะแม่ โอเคค่ะทุกคน ส้มตำมีพี่เมลีแล้วก็พี่หนึ่งเดี๋ยวหนูไปเพิ่มรายชื่อให้นะคะ สวัสดีพี่ปิ่มนะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวหนูไลฟ์สดให้ดูอีกรอบนึงนะคะขอบคุณนะคะ